คุณกำลังฟังรายการ FTI Talk อุตสาหกรรมทั่วไทย พูดคุยเรื่องที่ใช่ของอุตสาหกรรมไทยวันนี้ กับดร.คมสัน เหล่าศิลปะเจริญ
สวัสดีครับ นี่คือรายการ FTI Podcast FTI Talk อุตสาหกรรมทั่วไทย พูดคุยเรื่องที่ใช่ของอุตสาหกรรมไทยวันนี้ ผมดรคมสันเหล่าศิลปะเจริญครับ ทุกท่านสามารถรับฟังและรับชมได้จาก Apple Podcast SoundCloud Spotify Google Podcast หรือช่อง YouTube FTI Thailand Channel ได้ครับ กลุ่มอุตสาหกรรมปูนซีเมนต์ประกอบด้วยผู้ประกอบการรายใหญ่ มีบทบาทและความสำคัญต่อเศรษฐกิจและการพัฒนาประเทศ เป็นกลุ่มอุตสาหกรรมที่น่าสนใจมากอีกกลุ่มหนึ่งครับ แขกรับเชิญของเราวันนี้นะครับ ท่านเป็นประธานกลุ่มอุตสาหกรรมปูนซีเมนต์สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย คุณชนะภูมิ สวัสดีครับท่านประธานครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับดรครับดรคมสันสวัสดีครับ
ครับ ขอบคุณนะครับที่มาร่วมรายการครับ อยากทราบถึงความเป็นมาของภาพรวมของกลุ่มอุตสาหกรรมปูนซีเมนต์ครับท่านประธานครับ
อ๋อฮะฮะก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทางสภาอุตสาหกรรมนะฮะที่ได้จัดรายการดีๆอย่างเงี้ยแล้วก็ให้ทางกลุ่มอุตสาหกรรมของเราได้มีโอกาสในการที่เข้ามาสื่อสารในวงกว้างแล้วก็ให้ความรู้ที่เกี่ยวข้องนะครับความเป็นมาของกลุ่มอุตสาหกรรมปูนซีเมนต์เนี่ยจริงๆเราจัดตั้งขึ้นตั้งแต่เดือนมิถุนายนปี
ครับ ครับ
2520
อืม
ตอนนั้นก็เป็นหนึ่งใน 29 กลุ่มอุตสาหกรรมของทางสภาอุตสาหกรรมนะฮะ
รุ่นแรกๆเลยนะครับ
เข้าใจว่าปัจจุบันนี้ใช่
อืม ครับ
ปัจจุบันนี้คงมีถึง 45 กลุ่มแล้วมั้งฮะใช่ไหมฮะประมาณนั้นนะครับแล้วก็สมาชิกเนี่ยก็มี
45 กลุ่มครับ อืม ครับ
ผู้ผลิตจากบริษัททั้งหมด7รายนะครับก็ทุกรายก็เข้ามาร่วมกัน
อืม
รายที่เป็น เล็กๆหน่อยเข้ามาล่าสุดเป็นน้องใหม่ก็เป็นภูมิใจไทยซีเมนต์
อ๋อครับ
นะครับ ครับแล้วก็มีทางเอเชียซีเมนต์ปูนตาลูกโลก TPI โพลีน
อืม
ปูนซีเมนต์นครหลวงแล้วก็ทางชลประทานท้ายสุดก็คงเป็นปูนลำปางกับทางปูนซีเมนต์ไทย SCG นะครับที่เริ่มก่อตั้งตั้งแต่ปี
ครับ
2511 นะครับ
ครับ
ก็มีโรงงานรวมๆทั้งหมดกระจายอยู่ทั่วประเทศเนี่ย12 โรงงานอันนี้ของสมาชิกทั้งหมดเลยนะครับ
ครับ
แล้วก็กำลังการผลิตประมาณสัก60 ล้านตันต่อปี
อืม
ซึ่งก็มีส่วนหนึ่งที่เราส่งออกไปด้วยนะครับเนื่องจากว่า ความต้องการภายในประเทศเนี่ยอาจจะน้อยกว่ากำลังการผลิตที่เรามีนะครับ
อืมครับ
ก็ประมาณสัก 80% ของโรงงานส่วนใหญ่ก็อยู่ในจังหวัดสระบุรีนะฮะ
อืม
อีกสัก 20% ก็กระจายอยู่ถ้าทางภาคใต้ก็มีที่นครศรีธรรมราชนะฮะ
ครับ
แล้วก็ถอยลงมาเป็นเพชรบุรีขึ้นไปเหนือหน่อยก็นครสวรรค์แล้วก็ที่ลำปางนะครับ
อืมครับ
อันนี้ก็ทำให้ เราเนี่ยสามารถที่จะสนับสนุนหรือว่าทำให้เกิดการ supply ให้กับทางประเทศได้อย่างทั่วถึงนะครับ
ครับ
ตัวอุตสาหกรรมปูนซีเมนต์เองเนี่ยก็เป็นศูนย์กลางนะฮะที่เชื่อมโยงแล้วก็ส่งเสริมให้เกิดความร่วมมือใน4แนวทางหลักๆนะครับที่อยากจะเน้นก็คือแน่แหละคือคงต้องพัฒนาอุตสาหกรรมปูนซีเมนต์ให้มีกำลังการผลิตที่เพียงพอต่อการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานของประเทศนะครับการหนึ่งซึ่งหลังๆก็มาแรงค่อนข้างมากนะฮะเรื่องของ ต้องเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
ครับ
ก็จะมีหลายอันที่เรา พัฒนาการ ทำเหมืองไปสู่การทำเหมืองแบบยั่งยืนแล้วก็สามารถคืนเป็นแหล่งน้ำให้กับทางเกษตรกรก็ใช้ต่อได้นะครับอีกอันหนึ่งก็คงเป็นเรื่องของ ภาคสังคมนะฮะที่เข้าไปช่วยส่งเสริมให้เกิดอาชีพในอุตสาหกรรมซีเมนต์เองกับตัวส่งเสริมทางด้านอาชีพท้องถิ่นที่เป็น CSR ต่างๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นภาพรวมๆที่อยากจะนำเรียนให้ผู้ฟังได้ทราบนะครับ
ครับ ครับถ้าพูดถึงกำลังการผลิตในประเทศเนี่ยที่ท่านประธานบอกสักครู่นะครับว่าเราผลิตแล้วก็ยังพอเพียงพอที่จะส่งออกไปได้ด้วยนะครับส่งไปประเทศใดบ้างครับท่านประธาน
ครับ โอ้จริงๆสมาชิกรวมๆกันนี่ส่งไปเกือบทุกที่นะ
โอ้เหรอครับ
หลักๆถ้าดูหลักๆถ้าดูทางเอเชียใต้ก็เป็นทางบังกลาเทศนี่ก็เยอะ
ครับ อืม
นะครับ
อืมๆๆ
แล้วก็มีไกลหน่อยก็อาจจะมีไปถึงอเมริกานะฮะในช่วงนี้
อ๋อครับ
ครับแล้วก็แถวแถว แถบโซนทางฝั่งแอฟริกาใต้ก็มีนะฮะแถวมาลดีฟก็หรือประเทศรอบๆอย่างประเทศพม่านะฮะกัมพูชาลอยต่อ
อืม ครับ
แล้วก็ ในโซนของทางลาวเองบางส่วนก็มีเนื่องจากว่า
ครับ
สินค้าของปูนซีเมนต์เนี่ยเป็นสินค้าที่ค่อนข้างจะหนัก
อืม
งั้นถ้ารอยต่อพรมแดนถ้ามองเป็น mainland เนี่ยตรงไหนใกล้ใกล้ตลาดเขาก็จะส่งไปเนื่องจากค่าขนส่งก็จะเป็น อีกปัจจัยหนึ่งที่จะ
ใช่
ตัดสินว่าจะมาจากตรงแหล่งไหนนะครับ
ครับ กำลังการผลิตอะไรต่างๆนี้ก็ตอนนี้ก็ไม่มีปัญหาใช่ไหมครับ
โอ้ไม่มีปัญหาเลยฮะสมาชิกเดี๋ยวนี้เก่ง ถ้าเดินไม่จริงๆอาจจะไม่ทราบว่าจริงๆเทคโนโลยีของการผลิตของทางด้านอุตสาหกรรมปูนซีเมนต์ไทยเนี่ย
<chuckles> ครับ ครับ ครับ
ของเราทุกสมาชิกนี่เทียบเท่ากับระดับ World Class นะครับ
โอ้ครับอืมๆๆ
แล้วก็หลังๆเนี่ยมี การเปลี่ยน จากตัว EP ที่ใช้ ไฟฟ้าในการจับหรือกรองฝุ่นเนี่ยเปลี่ยนเป็น Bag Filter ก็คือถุงกรองขนาดใหญ่ที่ทนความร้อนเนี่ย
ครับ
ทำให้เรื่องของสิ่งแวดล้อมเนี่ย เรา ดีกว่า ค่าที่ทางราชการกำหนด แล้วก็เทียบเท่าระดับโลกคือแทบไม่ได้ปล่อยตัวฝุ่นออกมาแล้ว
อืม
เพราะเราถือว่าตัวนี้เป็น
อ๋อครับ
Product นะฮะ
อืม
แล้วก็ถ้าพวกเราคงทราบก็คือเทคโนโลยีทางฝั่ง อุตสาหกรรมปูนซีเมนต์เนี่ยมีความร้อนค่อนข้างสูง
อ๋อ
ในหม้อเผาเนี่ยขึ้นไปถึง 1,300 1,400 องศานะครับ
อืม
เพราะงั้นหลายๆอันที่เข้าไปช่วยเรื่องการบริหารจัดการ waste ที่เกิดจากอุตสาหกรรมต่อเนื่องเนี่ยเขาสามารถนำไปใช้เป็นวัสดุทดแทนทางด้านการผลิตแล้วก็ไม่มีผลกระทบกับสิ่งแวดล้อมเนื่องจากว่าตัวแคลเซียมเองในหรือหินปูนเนี่ย
อืม ครับ
ถ้าเราอยากเห็นก็คือใช้หินปูนบดไปจับพวกแก๊สซัลเฟอร์อะไรพวกนี้เขาจะเป็นส่วนผสมของปูนเม็ดอยู่แล้ว
อืมครับ
ฮะฮะตรงนั้นก็จะเป็นจุดแข็งของทางด้านอุตสาหกรรม ปูนซีเมนต์ที่
ปูนซี อืม
ผลิตก็เต็มที่นะฮะทั้งใช้ในประเทศแล้วก็ส่งออกแล้วก็ช่วยทางด้านสิ่งแวดล้อมได้ด้วยครับ
ครับ ครับพอจะถามเป็นความรู้ได้ไหมครับว่าปูนซีเมนต์นี่มีกี่ประเภทครับ
อ๋อฮะฮะจริงๆปูนซีเมนต์บ้านเราถ้าหลักๆเนี่ยก็
ครับ
ที่เราคุ้นเคยกันก็คือเป็นปูนซีเมนต์สำหรับโครงสร้างที่เราเรียกว่าOrdinary Portland Cement นะครับอันนี้ก็จะเป็นพอชั่นใหญ่
ครับ ครับ
ที่ใช้ในโครงการภาครัฐต่างๆนะครับ
ครับ
อีกประเภทหนึ่งก็จะเป็นประเภทปูนซีเมนต์ผสมที่ ใช้งานในลักษณะทั้งโครงสร้างที่ไม่เกิน2หรือ3ชั้นแล้วก็งานก่องานฉาบอะไรต่างๆหรือแม้กระทั่งการฉาบเรียบที่เราเรียกว่าเป็นปูนมอต้านะครับล่าสุดที่ทางสมาชิกทุกสมาชิกแล้วก็ได้รับการ สนับสนุนจากทางภาครัฐนะฮะ
ครับ
ก็คือเรื่องของปูนซีเมนต์ที่เราเรียกว่าไฮดรอลิกซีเมนต์
อืม
ปูนตัวนี้มีความพิเศษก็คือตัวเขาเองเนี่ยเขาใช้พลังงานในการที่จะทำซีเมนต์ตรงนี้ออกมาน้อยแล้วก็ใช้สัดส่วนปูนเม็ดที่น้อยทำให้เขาปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์
ครับ
ลดลง ค่อนข้างมากนะฮะ
อืม
ซึ่งอันนี้เราเองเราก็เริ่ม launch เข้าไปในตลาดตั้งแต่ ปลายปีที่แล้วแล้วก็
ครับ
ตอนนี้มีตั้งเป้านะฮะที่ทางรวมกับภาครัฐว่าถ้าสามารถใช้ไฮดรอลิกซีเมนต์เข้าไปทดแทนปูนโครงสร้างประเภท OPC หรือว่า Ordinary Portland Cement เนี่ย
อืม
ตั้งเป้าไว้ว่าภายในปี2565 เนี่ย
ครับ
จะสามารถลดการปล่อย CO2 ได้ถึง 300,000 ตัน
อืม
เทียบเท่ากับปลูกต้นไม้สัก31ล้านไร่เลยนะครับ
โอ้ครับครับครับ
ฮะฮะก็มีหลักๆประมาณประเภทปูนซีเมนต์ก็มีประมาณนี้ครับส่วนแตกแยกย่อย
ครับ
เช่นปูนทน น้ำทะเล ปูนทนซัลเฟตหรืออีกหลายๆประเภทอันนั้นก็จะส่วนน้อยละซึ่งก็เป็นใช้เฉพาะนะฮะแต่เราผลิตได้เกือบทุกประเภทครับ
ครับ อืม ครับ อ๋อครับๆราคาของไฮดรอลิคซีเมนต์นี่เทียบกับปูนปกตินี่ราคาต่างกันเยอะไหมครับ
จริงๆด้วยต้นทุนการผลิตเนี่ยเขาจะสูงขึ้นนิดนึงแต่ว่าเราพยายามจะสนับสนุนแล้วก็เอาเข้าไปใช้ในส่วนของทดแทน
ครับ
OPC เนี่ยราคาเราวางไว้เท่ากันนะครับ
อ๋อครับๆอืมๆๆ
ครับเพราะว่าเรามองว่าตัวนี้เองเนี่ยคือ ถ้าเกิดการขยายผลแล้วใช้ไปเรื่อยๆเนี่ย
จะช่วย
สิ่งที่เราได้ประโยชน์จากฮะจะช่วยเรื่องคาร์บอนเครดิต
อืมๆๆ อ๋อครับ
ที่ทางภาครัฐก็ไป มีความตกลงทางด้านปารีสใช่ไหม agreement
ครับ อืมๆ
ที่จะลดเรื่อง อุณหภูมิไม่เพิ่มไม่เกิน 1.5 องศาเซลเซียสเนี่ย
อืมใช่ครับ
อันนี้คิดว่าเป็นหนึ่งกลยุทธ์สำคัญนะฮะที่
อืมๆ ครับ
จะผลักดันให้ทางประเทศไทยเองเนี่ยก็สามารถจะยืนอยู่ในเวทีโลกในเรื่องด้านนี้ได้ดีครับผม
ใช่ ยืนในเวทีได้ อืม ครับครับช่วงที่ผ่านมานี่เป็นยังไงบ้างครับหลังจากโควิดมาเนี่ยเศรษฐกิจซบเซาลงมาตามเรื่อยๆนี่ ปูนซีเมนต์นี่มีผลกระทบอะไรบ้างไหมครับ
<laughs> จริงๆจริงๆอันนี้ก็นะเนาะก็พวกเราก็จะเห็นอยู่เนื่องจากว่า
<laughs> ครับ ใช่ครับ
อุตสาหกรรมซีเมนต์เนี่ยจริงๆโดยตรงเนี่ยเขามองได้จาก GDP ของประเทศเลย
เออใช่ๆ
คือถ้า GDP ของประเทศเขา
ครับ
คือถ้าจะ in line ก็คือ correlation นี่แทบจะเกือบร้อยอะเนาะถ้าดู
<chuckles> ใช่ๆครับ
เพราะงั้นถ้า GDP ต่ำเนี่ยเราก็จะเหนื่อยนิดนึง
อืมครับ
นะฮะ อันนี้ถ้าดูก็คือที่ผ่านมาก็ยังโชคดีว่าโครงการขนาดใหญ่เนี่ยเขายังพอเดินไปได้
อืมครับ
แต่ว่าช่วงเจอโควิดนี่ก็ปิดไซต์งานอะไรต่ออะไรนี่ก็ฮะอันนี้ก็โดนเยอะแล้วก็มาต่อด้วยน้ำท่วมอีกนะทางดร
ปิดไซต์ อืมครับ อาตอนนี้
องศาน้ำท่วม
<laughs> มาอีกระลอกแล้ว <chuckles>
ใช่
ครับครับ
ก็เห็นใจสมาชิกเราก็คุยกันอยู่เพราะว่า
ครับ
ตัวผมเองก็อยู่ในอุตสาหกรรมนี้มานานนะฮะเพราะว่าเป็นบริษัท
ครับผม
สมาชิกใหญ่ที่อยู่ในสมาคม
ครับ
ก็เห็นภาพแล้วก็ถ้า ล่าสุดที่พวกเราคงเห็นก็คือเรื่องการ
อืม
supply chain โลกที่เปลี่ยนทำให้เรื่องเทรดขนส่งเปลี่ยนหมดเนาะ
อื ม ครับ
จีนมีปัญหาเรื่อง
อืมๆๆ
พลังงานการผลิตพลังงานไฟฟ้า ไม่เพียงพอ
ครับ
แล้วก็มีเรื่องของ geopolitical ระหว่างจีนกับ
อืมอืม
ออสเตรเลีย
อือๆๆๆ
ทำให้เรื่องถ่านหิน ราคาถ่านหินหรือราคาเชื้อเพลิงพลังงานน้ำมันขึ้นหมด
ครับ อืมใช่
ขึ้นไปเยอะเลย
ตอนนี้ขึ้นเยอะเลยครับ
อันนี้ก็กระทบโดยตรงฮะกระทบโดยตรงกับบริษัทสมาชิกนะฮะก็ <laughs> ต้องให้ทางดรเอาใจช่วยทางสมาชิกนิดนึง
ใช่ๆ อืมๆ ครับ <chuckles> <laughs> ท่านคิดว่าปีหน้าแนวโน้มปีหน้าจะเป็นยังไงครับท่านถ้าพูดถึง
ปีหน้าของตลาดเนี่ยผม
ครับ อืม
คิดว่าจะ ปีนี้เนี่ยน่าจะลบนิดหน่อยลบสักสอง
ครับ อืมอือๆ
ปีหน้าก็หวังว่ามันจะบวกสักหนึ่ง แต่ถ้าดู
อือๆๆ
baseline ย้อนกลับไปก่อนเกิดโควิดก็ตลาด demand หรืออะไรยังโตไม่เท่านะฮะ
อืมครับ
สมาชิกก็จะเหนื่อยหน่อยเพราะว่าต้นทุนก็สูงขึ้น
ครับ ต้นทุนสูงขึ้นใช่
แล้วก็ตลาดก็อาจจะยัง
อาจจะเติบโต
ไม่กลับไปตรงนั้น
อาจจะช้าเติบโตช้าหน่อยนะครับ
ครับ ฮะ ครับ
แต่เห็น
เพราะงั้นถ้าถามฮะ
ครับ เชิญครับ
ถ้าถามฮะถ้าถามผมก็คือว่าอันหนึ่งที่จะช่วยกันได้คืออาจจะต้องไปเน้นทางด้านสิ่งแวดล้อมเหมือนกันดูว่าเอ๊ะทำยังไงให้
อืมครับๆ
เราใช้ประโยชน์ในเศรษฐกิจที่อาจจะไม่โตแต่ว่าใช้ local content ให้เยอะๆอย่างที่ทางสภาอุตสาหกรรมทำเรื่อง
อืม อืมๆ
MadeinThailand ใช่ไหมฮะ
อ๋อครับๆใช่ครับ
ทาง ท่านประธานกับท่านรองประธานก็ พี่หมูไหมพี่หมูกับท่านฮะฮะ
พี่หมูครับพี่หมูพิมพ์ใจครับผม
พี่หมูพิมพ์ใจนะ
ครับ
หรือท่านประธานเองก็ผลักดันเรื่องนี้เราเองเราก็ ถือว่าเป็น supply chain ใหญ่ก็ได้เข้าไปร่วมตั้งแต่ต้นแล้วแหละว่า
อืม ครับ เป็นรายแรกๆเลยครับ
ใช่
ได้เป็นพรีเซนเตอร์ด้วยนะครับของ
<laughs> ต้องขอบคุณทางนะ
<laughs> ครับ
ทางสภาอุตสาหกรรมมากกว่านะที่ใ
ครับผม ครับ
ห้โอกาสเราเข้าไปร่วมตรงนั้น
โครงการดีๆครับ อืมตอนนี้กำลังดังมากเลยครับท่านครับ
ฮะฮะ โอ้ดีฮะ
<chuckles> คนเข้าไปร่วมสมัครลงทะเบียนเยอะมากครับ
อืมอืมผมว่าอันเนี้ยเป็นอีกอันหนึ่งที่อาจจะฝากไปถึงทางภาครัฐว่า
ครับ
ถ้าส่งเสริมให้เกิดการใช้แล้วก็อุตสาหกรรมที่ผลิตในประเทศนะใช้วัสดุต่างๆเนี่ยมันจะทำให้
อืม
GDP รอบในการหมุนแล้วก็มันจะช่วยให้ตัวเศรษฐกิจในพื้นฐานของเราเนี่ยมันเดินต่อไปได้แบบ
ใช่ ครับ อืม
ดีขึ้นนะฮะ
ใช่
ผมว่าอันเนี้ยเป็นเรื่องที่ดีนะต้องชื่นชมนะทางสภานะครับผม
ครับ ก็ ครับ ลดการนำเข้าด้วยนะครับช่วยหลายอย่างทีเดียวครับถ้าพูดถึงการแข่งขันนี้เป็นยังไงบ้างครับอุตสาหกรรมปูนซีเมนต์นี่แข่งขันกันแรงไหมครับ
ใช่ใช่ โอ้อันนี้ก็ตามธรรมชาตินะ คือไอ้ฝั่งเราร่วมมือกันทำดี
<laughs> ใช่
เพื่อในภาพรวมเราก็ทำไปนะเช่นที่เรา
ครับ
พยายามทำเหมืองร่วมยกตัวอย่างเช่นทางปูนเอเชียกับทางปูน
ครับ
ซีเมนต์ไทยที่ทำเหมืองร่วมแถวแถวหน้าพระลานนะฮะหรือทางปูนนครหลวงกับทางปูนแก่งคอยแถวแถวแก่งคอย
ครับ อือฮึ
อันนั้นเราก็ทำดีไป
ครับ
ส่วนเรื่องการแข่งขันก็อันนี้ก็เป็นไปตามกลไกตลาด
อืมๆ
พอ demand มันต่ำกว่า supply ใช่ไหม
ครับ
อันนี้มันก็เหนื่อยเหนื่อยนิดหนึ่งแต่ก็
อือๆๆๆ
อย่างว่าถ้าย้อนกลับไปดูเนี่ยราคาปูนซีเมนต์ในช่วง10กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยไม่มีการขยับเลยนะฮะทั้งที่ต้นทุนของอุตสาหกรรมเองเนี่ยก็ขึ้นไปนะครับ
อืม อืมๆๆ
อันนี้เองก็ช่วงนี้ก็จะเหนื่อยมากขึ้นเพราะว่าตัวต้นทุนมัน ขึ้นแล้วก็ขึ้นหมดใช่ถุงกระดาษก็ขึ้นเนาะ
ขยับ โอ้ขึ้นทุกอย่าง
ดรคมสัน
ครับ
ทราบใช่ไหมอยู่สื่อเนี่ยโอ้จะนะขึ้นนะ
<chuckles> ครับ ใช่ๆ ใช่ครับ <chuckles>
เราก็เอ๊ะขายปูนไม่ใส่ถุงนี่มันจะทำยังไงยังนั่งนึกอยู่มีไหมฮะทางดรมีไอเดียอะไรไหม
<chuckles> ใช่ <chuckles> คิดไม่ออกเหมือนกัน <laughs>
ได้
เพราะว่าน้ำหนักเยอะนี่ก็โอ้โฮ
อืม
รับน้ำหนักได้ขนาดนี้ก็ถือว่าเก่งเลย <laughs> กระดาษ
ฮะ
ครับ <chuckles>
ฮะใช่เพราะงั้นถ้าจะฝากตรงนี้กับทางภาครัฐก็อาจจะ
อืม ครับ
ขอให้ช่วยสนับสนุนในเรื่องของ ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวข้องกับเรื่อง
ครับ
การผลักดันน่ะให้ใช้ตัว Product ที่ผลิตด้วยผู้ผลิตในประเทศนะ
อา ใช่ อันนั้นเป็นหัวใจเลยครับ
เพราะบางที
อืม
ใช่เพราะหลังๆนี้ก็มีหลายอันที่เราสามารถที่จะส่งเสริมภายในกันเองได้นะครับ
ครับ อืม
แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือดูว่าถ้าสามารถจะผลักดันไฮดรอลิกซีเมนต์เนี่ยให้เป็น
โอ้ อันนี้น่าสนใจมากครับ
ตัวยืนหลักฮะมันจะเหมือนสมัยที่เรา
อืมครับ ครับ
เลิกน้ำมันที่ใส่ตะกั่วฮะ
ครับ อืม อือ ๆๆ
อันนี้เราคิดว่าเราจะตั้งธงเลยว่าถ้าทุกอย่าง
ครับ
พัฒนา
ครับ
รอกับ regulation ของภาครัฐปรับไปช่วยเหลือเราได้ด้วยเนี่ย
อืมๆ ครับ
เราคิดว่าเราจะยกเลิกตัว Ordinary Portland Cement ได้เร็วขึ้นครับผมแล้วก็ใช้ตัวนี้แทน
ตัว อ๋ออ๋อ ครับ อืม ๆ ครับทำไมถึงใช้ชื่อว่าไฮดรอลิคซีเมนต์ครับ
ฮะ เอออันนี้เป็นคำถามที่ดีนะฮะพอดีเขาก็ตั้งมาอย่างนี้พอดีตามมอกที่เขาขอมามอก2500มอก2594เนี่ย
<chuckles> อยากรู้ ครับ
เขาไปมันเป็น technical ศัพท์ technical อะฮะ
อะฮะ ครับ
แต่ว่าจริงๆเนี่ยคือเขากินน้ำมันเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเวลาปูนมาทำปฏิกิริยากับน้ำอะไรพวกเนี้ย
อืม ครับ
แต่ว่าถ้าจำง่ายๆก็คือเป็นปูนรักโลกแล้วกันปล่อยคาร์บอนต่ำ
อ๋อ ครับ อืม ๆ ๆ ๆ ก็ถือว่าช่วยโลกด้วยนะครับ
ฮะฮะ
แล้วก็ช่วยประเทศเราด้วยนะครับ
ครับผมครับฮะ
ถ้าพูดถึงการแข่งขันนี่ เรานอกจากจะแข่งขันกันภายในประเทศ ซึ่งก็โอเคเราคุยกันได้เนี่ย ถ้ากับต่างประเทศนี่มีไหมครับ คุณภาพเรานี่ได้เปรียบอยู่แล้วถูกไหมครับท่านประธาน
ก็ คุณภาพใช่ครับคุณภาพเรานี่ต้องอิงระดับโลกอยู่แล้ว
เออ ครับ
เพียงแต่ว่าหลังๆเนี่ยเวลามีโครงการที่มาจากจีนอย่างเช่นที่เข้ามาทำเรื่องโครงการภาครัฐนะฮะ
อืม มีคู่แข่งจากประเทศอื่นไหมครับ? <chuckles> ครับ อ๋อ
บางทีเขาอาจจะไปกำหนดสเปคที่อาจจะไม่ตรงกับตัวมาตรฐานอุตสาหกรรม
อืม ๆ ๆ ๆครับ
อันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งเนื่องจากว่าเวลาทำโครงการขนาดใหญ่มันอาจจะมีชิ้นส่วนต่างๆที่หล่ออะไรจากที่อื่นอะไรเงี้ยได้นะฮะ
ครับ ครับ
หรือว่าทางผู้ผลิตที่เขาอาจจะสามารถจะไป
อืม
ซอสเอามาจากต่างๆก็มา bargaining
ครับ
ซึ่งอาจจะทำให้ ไอ้ fair play เนี่ยมัน deviate ออกไปอย่างเงี้ยนะฮะ
อืม ครับๆ
ครับแต่ส่วนใหญ่ก็ ราคาของในประเทศเราก็จะไม่สูงนะก็จะ
อ๋อครับ
ต่ำเมื่อเทียบกับประเทศรอบๆการไหลเข้ามาก็จะเหนื่อยหน่อยเหมือนกันครับ
อืม อ๋อครับครับครับถ้าพูดถึงธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องนอกจากเราทำปูนซีเมนต์แล้วนี่มีไหมครับท่านครับ
ก็เป็นอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของอุตสาหกรรมก่อสร้างเนาะ
อ๋อครับครับ
คือทางอุตสาหกรรมซีเมนต์เองเนี่ยก็พยายามไปร่วมไม้ร่วมมือกับทางอุตสาหกรรมก่อสร้างเพื่อให้เกิดการพัฒนาการ develop product ที่สามารถจะตอบโจทย์ความต้องการของอุตสาหกรรมก่อสร้างในอนาคตเช่นต้องการ strength สูงขึ้นคือกำลังอัดสูงขึ้น
ครับ
เพื่อจะทำให้ชิ้นส่วน ในการหล่อเนี่ยเขาบางลงคือซีเมนต์เนี่ยเวลาคล้ายๆเหล็กนะฮะ
ครับ
ซีเมนต์พอทำเป็นคอนกรีตก็ความแน่นของคอนกรีตเนี่ยเขาเรียกว่ากำลังอัด
ครับ
คราวนี้ถ้าพัฒนาซีเมนต์ดีๆไปทำให้กำลังอัดของคอนกรีตสูงขึ้นน้ำหนักของ
อืม
beam หรือคอลัมน์หรือแม้กระทั่งฟลอร์ของอุตสาหกรรมก่อสร้างเนี่ยเขาจะเบาลง
อืม
พอเบาเนี่ยพวกฐานรากต่างๆเนี่ยก็จะถูกลงหรือเล็กลงแล้วก็ถ้ามองในเรื่องสิ่งแวดล้อมก็คือก็จะประหยัดในเรื่องของการใช้วัสดุต่างๆอันนั้นหนึ่งอัน
ครับ ครับ
อีกอันหนึ่งก็คงเป็นเรื่องของส่งเสริมทำให้เรื่องการดูแลสิ่งแวดล้อมได้ดีขึ้นเพราะว่า
ครับ
อุตสาหกรรม waste เนี่ย waste จากภาคอุตสาหกรรมที่เราเรียกว่า industrial waste เนี่ยจริงๆถ้าสามารถเอาเข้ามากำจัดในอุตสาหกรรมปูนซีเมนต์อย่างถูกต้องเนี่ยมันจะให้วงจรของการบริหารจัดการอุตสาหกรรมทั้งประเทศเนี่ยเป็น
ครับ อืม
greener ตัว industry ฮะ
อืม
ในต่างประเทศยังไม่ว่าจะเป็นทางยุโรปญี่ปุ่นหรืออะไรเนี่ยอุตสาหกรรมซีเมนต์เนี่ยก็จะอยู่ตรงกลางอุตสาหกรรมปิโตรอุตสาหกรรมเหล็กอุตสาหกรรมรอบๆเนี่ยจะเดินไม่ได้เลยถ้าโรงซีเมนต์เขาหยุด
ครับ อืม ใช่ อืม
เพราะว่า by product หรือ waste ต่างๆเนี่ยบางทีเขาเช่น
ครับ
slag ของเหล็กเนี่ยเขาส่งมาเป็นส่วนผสมของซีเมนต์ได้
อืม
waste จาก
อ๋อครับ
การเดินเช่นน้ำ boiler ล้างหรือน้ำในเสียจากอุตสาหกรรมของปิโตรเคมีคอลซึ่งการ treat อย่างถูกต้องเนี่ย
อืม
เขาก็สามารถที่จะเอามาเผาในอุตสาหกรรมซีเมนต์ได้ซึ่งของเราก็มีอุตสาหกรรมต่อเนื่องเหล่านี้
อืม
ที่รองรับอยู่ครับ
ครับ อืมครับครับครับ มีหลายคนอยากทราบนะครับว่ากลุ่มอุตสาหกรรมปูนซีเมนต์เนี่ยครับใช้แรงงานเยอะไหมครับ
อ๋อ สู่อุตสาหกรรมจริงๆมันเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะมันเป็น high
ครับ
technology เหมือนกันเพราะว่าเราเดินแบบ
ใช่ๆ
เดินต่อเนื่องโดย computerize นะฮะ
อืมๆๆๆ
เพราะว่า process ของโรงงานซีเมนต์เนี่ยที่เป็น core process ตรงกลางเนี่ยเขาเรียกว่า pyro process อันนี้เดินต่อเนื่อง
ครับ
24 ชั่วโมงแล้วก็ใช้พวก computer control
อืม
แล้วก็มีโอเปอเรเตอร์อยู่ไม่กี่คนนะฮะ
อ๋อครับๆ
ฮะส่วนใหญ่ถ้าจะใช้แรงงานเยอะๆก็จะเป็นฝั่งที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการจ่ายสินค้า
อืม ครับ
แต่คอตรงกลางนี่ต้องนึกถึงเดินกดปุ่มและเดินเลยฮะแล้วก็มี
อืมครับแทบจะไม่ค่อยใช้คนเลยนะครับ
อาจจะไม่ทราบฮะใช้น้อยฮะใช้น้อยแต่ว่าใช้ทางฝั่งจ่ายการจ่ายพวกเนี้ยเยอะ
อืม การจ่ายการขนส่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
การขนส่งนี่เยอะคือต่อเนื่องนี่เยอะเพราะงั้นต้องดูใช่
ต้องทั่วประเทศ อืม
ดูภาพรวมอาจจะช่วยทางฝั่งแรงงานเนี่ยทางฝั่งเรื่องการขนส่งการจ่ายหรือภาคที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำถุงการทำวัตถุดิบเนี่ยเยอะตัว
ครับ
core process เองนี่เป็น
อืม
high technology หมดครับ
ใช่ครับโอ้อย่างงั้นแสดงว่าช่วงโควิดที่ผ่านมานี้ก็ไม่ได้รับผลกระทบเลยใช่ไหมครับ
ก็ จะได้อยู่บ้างแต่ว่าตรง core process เนี่ยที่เราเรียกว่าไข่แดงเนี่ย
<chuckles> ครับ อา
อันนี้จะ
อืม
มีเขาเรียกว่าก็เตรียมที่อยู่ให้เขาฮะเป็น BubbleandSeal
อ๋อครับๆอืมๆๆๆ
แล้วก็ต้องเดินต่อเนื่องก็
ครับ
ทำได้ดีฮะทุกสมาชิกเขาก็ทำเรื่องนี้ได้ดีครับ
โอ้ครับโอ้โฮต้องขอบคุณมากเลยนะครับก่อนจบนี่อยากจะนอกจากเรื่อง MadeinThailand แล้วอยากมีอะไรฝากถึงภาครัฐอีกไหมครับ <chuckles>
ก็จริงๆอย่างนี้นะฮะผมคิดว่าภาครัฐในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็ทุกกระทรวงที่ทางเราไปขอความช่วยเหลือแล้วก็ไปเล่าให้ฟังว่าเราทำเรื่องอะไรอยู่บ้างที่ติดขัดหรือที่ไปได้ดีนะฮะผมยกตัวอย่างเช่นเรื่องการ
ครับผม
ทำเหมืองร่วมนะฮะซึ่งก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของเดิมปกติถ้า2บริษัทไม่ทำเหมืองร่วมเนี่ยมันจะต้องมีการเว้นพื้นที่เอาไว้ซึ่งตรงนั้นเองก็ มีทรัพยากรที่ใช้ได้อันนั้นที่หนึ่งอันที่สองคือหลังจากจบแล้วเนี่ยมันจะกลายเป็นแอ่งน้ำขนาดใหญ่ซึ่งจะช่วยในเรื่องของการ เกษตรนะฮะมีหลายที่ที่เราก็ทำร่วมกับกระทรวงอุตสาหกรรมทางท่านปลัดก็ให้ความอนุเคราะห์นะฮะที่เอาคุ้มเหมืองเนี่ยมาพัฒนาแล้วส่งน้ำให้เกษตรกรในหน้าแล้งอันนั้นหนึ่งอันก็อยากจะให้ทางภาครัฐเนี่ยช่วย ดูว่าทำยังไงให้การ process ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสิ่งเหล่านี้มันเดินได้เร็วนะฮะเพราะมันเป็นโครงการที่ดีมากๆแล้วก็มันมีหลายๆส่วนที่ภาครัฐก็สนับสนุนงบประมาณให้ได้เพื่อจะต่อเชื่อมอีกอันนึงก็คงเป็นกฎหมายหรือระเบียบหรือข้อกำหนดของทางกรมต่างๆในกระทรวงที่เกี่ยวข้องกับการใช้ ซีเมนต์โดยเฉพาะโครงการขนาดใหญ่เรื่องการคมนาคมนะฮะทั่วประเทศเนี่ยก็มีหลายกรมที่สนับสนุนทางฝั่งเราในการปรับเปลี่ยนสเปคของปูนซีเมนต์จากปอร์ตแลนด์เนี่ยที่ว่าเนี่ยมาใช้ไฮดรอลิกซีเมนต์ซึ่งก็ได้ประโยชน์ทั้งประเทศชาติทั้งภาครัฐนะฮะและทางของอุตสาหกรรมเราเองซึ่งก็ต้องปรับเปลี่ยนไปตาม global standard เนี่ยแล้วก็ไปได้ดีแล้วก็อันสุดท้ายที่อยากจะขอให้ภาครัฐช่วยส่งเสริมก็คือว่าการเชื่อมโยงกันระหว่าง อุตสาหกรรมกับการดูแลสิ่งแวดล้อมไปควบคู่กันถ้าทางกระทรวงทรัพย์กับกระทรวงอุตสาหกรรมมองเป็นภาพรวมเนี่ยผมว่าจะทำให้อุตสาหกรรมไม่ใช่เฉพาะอุตสาหกรรมปูนซีเมนต์นะฮะอุตสาหกรรมของไทยก็จะเดินไปได้และมีความสามารถในการแข่งขันในระดับ region หรือว่าในระดับ global เนี่ยได้อย่างยั่งยืนฮะก็มีประมาณนี้ครับ
โอ้โฮครับขอบพระคุณมากเลยครับต้องขอขอบคุณนะครับท่านประธานกลุ่มอุตสาหกรรมปูนซีเมนต์สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยคุณชนะภูมิเป็นอย่างสูงนะครับที่ได้ให้เกียรติมาพูดคุยให้ความรู้ในครั้งนี้ครับขอบพระคุณครับ
ฮะขอบคุณดรมากครับดรคมสันสวัสดีครับสวัสดีครับ
ยินดีครับขอบคุณครับพบกับรายการ FTI Podcast FTI Talk อุตสาหกรรมทั่วไทยได้ใหม่ในครั้งหน้านะครับผมและคุณชนะขอลาไปก่อนขอบคุณและก็สวัสดีครับ
ครับผม
พบกับรายการ FTI Talk อุตสาหกรรมทั่วไทยได้ใหม่ในตอนหน้า ทางช่อง FTI Podcast ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ